เคยมีช้างเชือกหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นช้างที่ดุที่สุดฆ่าคนมาแล้วกว่า60ศพ
คนก็พูดกันไปเยอะจริงๆแล้วเนี่ยที่นี่เนี่ยก็จะมีสัก30ศพนะรวมๆกันหลายเชือก
ยังอยู่ไหมครับตัวนี้ 30ศพ
ครับ
นะแต่คนเวลาเล่าออกไปก็จะเล่ามากไปมากไป นาตาลีเนี่ยเขาฆ่ามาแค่8ศพมีวันเดียวอ่ะฆ่า4ศพในวันเดียว
ยังอยู่ใช่ไหม เขามาจากที่ไหน 50ศพ
นาตาลีเนี่ยเป็นช้างเพศเมียแต่หน้าตาเหมือนตัวผู้เลยผมเห็นในทีวีเขาโผล่แค่ตาเพราะว่าเขาอยู่ในน้ำเรามองเลยว่าตัวนี้สวยมาก
ครับ
สายพันธุ์นี้ดีเพียงแต่อาจจะถูก เข้าใจผิดกันอะไรเรื่องอะไรแล้วขัดใจกันขึ้นมา
ครับ
แต่การที่จะเอามาเลยเนี่ยเราทำไม่ได้เพราะว่าเขาดังมากไงเอามาแล้วคนแถวนี้เขาจะว่ายังไง
ฮะ
เพราะเป็นดุเนาะ
ใช่ไหมเพราะว่าคนแถวนี้เขาก็ต้องกลัว
ครับ
ใช่ไหม นี่ปรากฏว่าพอถึงวันหนึ่งเราก็ทนกับการกดดันของสังคมว่าเอ้ยที่นี่ไม่ทำอะไรเลยก็เลยรับเข้ามา
หลังจากเหตุการณ์เศร้าสลดของชาวตรัง พังนาตาลีคลั่งไล่ทำร้ายคนจนเสียชีวิตรวม8ศพ นาตาลีก็ได้ย้ายบ้านใหม่มายังวังช้างอยุธยาและพะเนียดจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งมีคุณลายทองเหรียญมีพันเป็นเจ้าของและยังเป็นหมอสดำผู้มีวิชาอาคมควบคุมช้างอย่างถูกต้องตามตำรา
มีพระองค์หนึ่งที่สามารถปราบช้างนี้ได้
คือวันมาถึงนะโอเคนะฮะผมก็พอที่จะใช้สมาธิของตัวเองเนี่ยเสี่ยงทายอะไรจนมันยอมรับแล้วเดินลงจากรถดีๆเขารู้มากนะพอถึงหน้าศาลน่ะมันมาถึงมันไหว้นะมัน
ครับ
มันไหว้พระก่อน
หมอบไหว้เลย
และพังนาตาลีก็รับเอากล้วยไปด้วยท่าทีสงบนิ่ง
คือช้างเนี่ยช้างเชือกเนี่ยความแปลกคือมาถึงศาลปุ๊บช้างกราบศาลก่อนเลย
มันกราบเลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
เราคุมมันไม่อยู่สั่งมันไม่ได้นะต้องเข้าใจนะฮะขึ้นคอไม่ได้เพราะเขาดุมาก
ฮะ ครับ ครับ
นะแต่เขาว่าเขาทำอาการอย่างนี้เราก็ยอมว่าสติปัญญามันสูงตาม
เออ
คือฆ่าคนมา 8ศพอ่ะ
ที่เรามองเนี่ยเราก็มองนะ
เออ
เสร็จแล้วพออีกสัก2 อาทิตย์เรียบโตดีแล้วจะเสด็จมาเล่นช้างก็โดนยุคล
ผู้ใหญ่ ท่านหนึ่งจะมาดูช้าง
นี่เราจะเอาอยู่หรอการสะกดช้างเนี่ยมันทำในขณะที่เรามีหอกมีมีดพร้อม
ฮะ
ใช่ไหมฮะ ทุกอย่างเราจัด condition ต่างๆไว้แล้วแต่ทีนี้เราเอาชีวิตท่านมาเสี่ยงนะ
ครับ
ใช่ไหม ผมสู้ไม่ได้ก็เลยไปหาอาจารย์แดงชวนอาจารย์แดงเชิญพระมาคือทางโลกไม่ไหวแล้วอะทางธรรมก็มากล่อม
เชิญพระมา เชิญพระ ครับ
อีกหนึ่งเชือกอันนี้ดุเหลือเกินเลือดยังติดงาอยู่เลย
อันนั้นที่เลือดเต็มติดมาเนี่ยนั่นคือพ่อพายลังสีเป็นช้างดังอยู่ที่กาญจนบุรี
ครับ
พอเวลาช้างแถวนั้นตกมันน่ะเขาจะปล่อยโซ่ยาวๆแล้วปล่อยให้เข้าป่าไปหากินไปผสมพันธุ์กับตัวเมียช้างป่าน่ะ
ครับ
ทีนี้เจ้าของกลับมาปล่อยช้างแล้วก็กลับมาหมู่บ้านบอกว่าเนี่ย อีหุบนู้นนะปล่อยไอ้ลังสีไว้นะใครอย่าเข้าไปยุ่งกับมันทีนี้มันมีพราน2
ฮะ
คนนะฮะก็เดี๋ยวเจอกูจะเอางาซะเลยทำนองนี้คืนนั้นไอ้ลังสีก็ย่องไปฆ่าซะ
ย่องไปฆ่าคนหมดเลย
ฆ่า 2 ศพแล้วตามเอาที่บ้านอีก2 ศพ
คือไปท้าเขาก่อน
ไปท้าแล้วหูทิพย์
ว่าเดี๋ยวถ้าเจอปุ๊บกูจะฆ่ามึงเลย ปรากฏว่าไม่ทันจะได้ท้าเขามาฆ่าก่อนตามไปฆ่าที่บ้านเขาอีก2
คืนนั้นเอาเลย
ศพรวมแล้วคืนเดียวช้าง ฆ่าไปทั้งหมด4 ศพ
ศพสุดท้ายเนี่ยมันเป็นข่าวก่อนนะฮะมันก็คือเขาเป็นช้างมีลักษณะพิเศษคืองาอ้อมจักรวาล นะฮะซึ่งจริงๆแล้วเป็นลักษณะหนึ่งของช้างเผือกถ้าไม่โดนเหยียดหยามจะไม่ทำเด็ดขาด
ในที่สุดเขาก็มาอยู่ที่นี่
มาอยู่ที่นี่มาอยู่เป็น 10 ปี
แล้วก็มาล้มที่นี่ นั่นก็เป็นช้างอีกหนึ่งเชือกที่เรียกว่ามีปาฏิหาริย์ซึ่งวันนี้ที่บนศาลประกรรมนั้น เขาอยู่บนนั้น
งาเขาก็อยู่นะ
ทุกวันเขาอยู่บนนั้นเขาบอกว่าตอนเขาล้มปุ๊บงาจากที่แบบเป็นอย่างนี้อยู่ดีโค้งหากันได้เลย
โค้งกลับมาเหมือนใบโพเลย